คนเถื่อนบงการรักตอนที่ห้า ลุกได้แล้วเยตัวแสบปากบอกว่าไม่แต่จูบตอบฉันซะร้อนไปหมด ปราดถอนจูบออกมาก่อนจะกระซิบที่ข้างหูหญิงสาวเพื่อเรียกให้ตื่นจากเสน่หาในตอนนี้ เนตรอัปสรอายแสนอายที่เป็นพวกปากว่าตาขยิบ เกลียดนักนะคนแบบนี้ เธอแวะใส่อย่างไม่จริงจังนัก รีบลุกขึ้นจัดเสื้อผ้าหน้าผมให้เรียบร้อย ส่วนปราดก็ตามมากอดจากทางด้านหลังก่อนจะหัวเราะชอบใจออกมา เพิ่งเคยเห็นเธอจะร้อนรนแบบนี้น่าตื่นเต้นดีนะว่าหรือเปล่า เดี๋ยวจะโดนลงทัณฑ์ห้ามเข้าใกล้เนตรเลยนะคะ ก็บอกแล้วว่าจะยอมให้มัดมือจะยอมนอนรอบนเตียงนิ่งๆ ปราดปล่อยเสียงหัวเราะออกมาดังลั่นเมื่อหญิงสาวหันมามองค้อนใส่กัน ก่อนที่จะเดินกระแทกส้นเท้าออกไปด้านนอก เป็นอะไรไปนะเราทำไมหน้ามุ่ยขนาดนั้น ปันเดินถือข้าวของที่ไปซื้อจากตลาดพอเห็นเนตรอัปสรเดินออกมาจากบ้านด้วยหน้าตาที่บูดบึ้งเหมือนทะเลาะกับใครมาก็อดสงสัยไม่ได้ ไปซื้ออะไรมาคะพี่ปันของก็ยังเหลือเยอะอยู่เลยนะคะ เอามาให้พวกลูกหลานคนงานด้วยนะให้เขาเอาไปทำกินกัน ปันเหลือบมองน้องชายคนรองที่เดินยิ้มร่ามาแต่ไกล สงสัยที่เนตรอัปสรอารมณ์ไม่ดีก็คงจะมาจากเจ้าปราดนั่นแหละ อยู่ใกล้กันทีไรต้องมีเรื่องทะเลาะกันทุกที ฉันอยากกินสปาเกตตี้ผัดขี้เมา เธอช่วยทำให้ฉันหน่อยได้หรือเปล่าปราณที่เงียบมานานเอ่ยปากขึ้นเขาข่มความไม่พอใจเอาไว้ในส่วนลึกเมื่อเห็นบางอย่างที่ผิดปกติ หิวจะกินตอนนี้ไปทำให้หน่อย แน่เหรอคะ ชี้ที่ตัวเองอย่างงงๆ ก็ทันแล้วไม่ใช่เธอจะเป็นใครอีกล่ะ เหมือนปราณมีเรื่องอยากจะคุยกับเธอนะ ถ้าให้เลือกก็ไม่อยากเข้าไป แต่คงจะไม่ได้เพราะเขาฉลาดพอที่จะพูดต่อหน้าปัน ตอนนี้เขาเดินเข้าไปรอข้างในแล้วด้วย มันเป็นบ้าอะไรของมัน ปราดซ่อนอาการฮึดฮัดเอาไว้ มาถึงก็หิวไปซื้อของมาตั้งนานไม่หาอะไรกินก่อนหรือไง เนตรไปทำให้พี่เขาหน่อยนะ มันก็คงอยากจะกินจริงๆนั่นแหละพี่ก็ซื้อของสดมาซะเยอะเลย ส่วนแกไอ้ปราดมาทางนี้หน่อยมีเรื่องจะคุยด้วย ปันวางของลงบนโต๊ะก่อนจะฝากให้น้องสาวบุญธรรมช่วยจัดการเก็บ ได้ค่ะพี่ปัน เธอบอกอย่างไม่สบตาสามีพฤตินัย ก่อนหน้านี้ไม่กี่ชั่วโมงเพิ่งจะทะเลาะกันเพราะเรื่องนี้ ดูเหมือนว่าปราดเริ่มจะไม่พอใจอีกแล้วล่ะ ทำเผื่อฉันด้วยนะแต่ไม่ต้องใส่หอยลายไม่ชอบ เนตรอัปสรได้แต่กัดฟันเมื่อโดนชายหนุ่มจงใจพูดกระแทกใส่แบบนี้ เธอเม้มปากเข้าหากันแน่นด้วยความโกรธ ต่อหน้าปันก็เป็นแบบนี้ตลอดชอบพูดแรงๆใส่เธอนัก บางครั้งก็ไม่รู้ว่าพูดจริงหรือว่าพูดเล่นแต่มันเจ็บลึกที่กลางจิตใจ ทำอะไรก็หัดระวังบ้าง ที่มันไม่พูดไม่ใช่ว่ามันจะไม่รู้เสียงเย็นๆดังขึ้นข้างกำแพงเนตรอัปสรชะงักฝีเท้าลงเมื่อได้ยินเข้า ถึงว่าเข้าครัวมาแล้วแต่ไม่เห็นปราณ ที่แท้เขาก็มายืนหลบมุมอยู่ตรงนี้นี่เอง แต่ที่เขาพูดนั่นหมายความว่าอย่างไรกัน คุณปราณจะทำอะไรนะ หญิงสาวก้าวถอยหลังทันทีเมื่อเขาทำท่าไม่ดีใส่ ยกมือขึ้นมาจะจับหน้าอกเธออย่างนั้นน่ะเหรอ กระดุมติดไม่เรียบร้อยน่ะ ทางที่ก่อนฉันกับปันออกไป มันไม่ได้เป็นแบบนี้ คำพูดของอดีตคนรักทำเอาเธอหน้าชา หล่นหลานรีบติดให้เรียบร้อยทันใด ระวังตัวหน่อยก็แล้วกันช่วงนี้น่ะ เธอก็รู้ว่าจริงๆแล้วไอ้ปันมันเป็นคนยังไง เนตรขอโทษค่ะแล้วก็ขอบคุณด้วย รู้ไหมว่าบางทีฉันก็นึกดีใจที่เธอได้คบกับเอปราด แม้ลึกๆจะเสียใจมากก็ตามชายหนุ่มเดินไปนั่งบนเคาน์เตอร์ครัวท่าทีแปลกไปไม่เหมือนทุกครั้ง บางทีฉันก็ควรจะยอมรับว่าความจริงแล้วอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปหมดแล้ว เขาถอนหายใจออกมาก่อนจะยิ้มเศร้าๆฉันเป็นคนทำเธอเสียใจ ตอนเราคบกันทุกอย่างมันก็เป็นความลับเหมือนกับตอนนี้ที่เธอกับเอปราดกำลังทำอยู่น่ะ คุณปราณจะพูดอะไรกันแน่คะ ไอ้ปราดมันจริงจังกับเธอตอนแรกฉันก็คิดว่ามันแค่เล่นๆ หัวใจพองโตขึ้นมาเมื่อปราณกำลังช่วยพี่ชายตัวเองอย่างนั้นน่ะเหรอเขาคงจะมองออกว่าบางทีเธอเองก็ยังไม่มั่นใจ กับความรักของปราด ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเธอน่ะไอ้ปราดมันกระตือรือร้นเสมอ หลายครั้งที่มันขู่ไม่ให้ฉันเข้าใกล้เธอ มันบอกว่าเธอเป็นของมันทุกอย่างแล้ว เขาพูดอย่างนั้นเหรอคะ ฉันก็แค่สงสัยว่าทำไมตอนที่เธอคบกับฉันแค่มือก็ยังแทบไม่ให้จับหรือไอ้ปราดมันมีชั้นเชิงมากกว่า คุณปราณ อย่าเพิ่งโกรธ ปราณยกมือขึ้นเหมือนกำลังจะบอกไกลๆว่าเป็นคำขอโทษ พอเรื่องนี้ทำให้ฉันขัดใจ เธอต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเรื่องแบบนี้น่ะมันเป็นเรื่องธรรมดา นี่ก็คงจะเป็นเหตุผลที่ฉันเผลอไผลไปกับคนอื่น หญิงสาวนึกย้อนกลับไปถึงในอดีตตอนนั้นไปหาปราณที่คอนโดเพราะเป็นห่วงที่เขาไปเลี้ยงฉลองจนดึกแล้วก็ไม่ยอมกลับบ้าน แต่ทว่าเขากลับไม่ได้อยู่คนเดียวอย่างที่คิด บนเตียงนั้นมีสองร่างกอดก่ายกันอยู่ และใช่ผู้หญิงคนนั้นก็คือไพลิน ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ฉันก็คงจะไม่ทำแบบนั้น ไม่อยากเห็นเธอเสียใจ หลังจากเกิดเรื่องขึ้นเธอก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนกัน เนตรอัปสรเปลี่ยนไปจนเขาไม่กล้าเข้าใกล้ ไม่ใช่ว่ารังเกียจหรืออะไร แต่เป็นเพราะว่าเขาละอายใจเกินกว่าที่จะเอ่ยคำขอโทษด้วยซ้ำไป และนั่นก็คงจะเป็นจังหวะที่ทำให้ปราดเข้ามาแทรกกลางได้ มันใช้ความอ่อนโยนเข้าไปปลอบโยนหญิงสาว หัวใจที่กำลังอยู่ในช่วงอ่อนแอจึงเอนเอียงไปหาอีกฝ่ายได้อย่างง่ายดาย ยอมรับว่าเขาทั้งหึงและหวงของตัวเอง รู้กิตติศัพท์พี่ชายตัวเองเป็นอย่างดี กลัวว่ามันจะทำให้เนตรอัปสรเสียใจเหมือนกับที่เขาเคยทำ แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่แบบนั้น ขอโทษนะที่ทำให้เสียใจ เธอยกโทษให้ฉันได้หรือเปล่า เจ้าของร่างละหงยิ้มกว้าง เธอก้าวเท้าเข้าไปหาปราณแต่เว้นระยะห่างเอาไว้พอสมควร ดีใจที่ได้ยินคำพูดพวกนี้ออกมาจากปากของชายหนุ่มเหมือนกัน อย่างที่บอกไปว่าเนตรก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองอะไรแล้วล่ะค่ะ แล้วคิดจะบอกไอ้ปันมันเมื่อไหร่ ให้มันมารู้เองคงไม่ดีเท่าไหร่หรอกนะ ดูเหมือนว่าพี่ชายตัวเองก็คงอยากจะเร่งบอกไวๆเหมือนกัน พักหลังมานี้ทำตัวติดเข้าหาเนตรอัปสรทางที่อยู่ต่อหน้าปัน ไม่เห็นมันจะระวังเหมือนเมื่อก่อน เนตรอยากให้แน่ใจเรื่องบางอย่างก่อนนะคะ อีกอย่างตอนนี้เนตรก็อยากทำงานก่อนด้วยนะคะ จะได้ไม่เป็นขี้ปากชาวบ้าน ลำพังแค่ทำงานอยู่ในบ้านก็โดนเขาว่าแล้ว เธอก็เลยได้แต่เลยตามเลย ไม่ได้โต้ตอบอะไรกลับไป เพราะว่ามันเป็นความจริง ใครมันกล้าว่า พี่น้องบ้านนี้ก็เหมือนกันหมด ขืนบอกไปคงไม่ดีเท่าไหร่นัก ไอ้ปราดน่ะ มันไม่สนใจขี้ปากคนอื่นหรอกนะ มันจะไปด่าว่าไม่ได้ขอกิน ไม่จำเป็นต้องไปสนใจ เนตรอัปสรถึงกับหัวเราะลั่นชอบใจ เพราะปราดก็เป็นอย่างที่ปราดพูดมาจริงๆ ดูเหมือนช่องว่างที่เคยห่าง เริ่มกลับเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ เธอไม่อึดอัดกับอดีตคนรักเท่าไหร่แล้ว ที่ฉันพูดให้ฟัง ไม่ใช่ว่าจะยินดีกับความรักของเธอกับเอปราดหรอกนะ ลึกๆแล้วก็แช่งอยากจะให้เลิกกันไวๆเหมือนกัน เห็นแล้วหมั่นไส้ เขาก็โดดลงมาจากเคาน์เตอร์ครัว จัดการต้มน้ำ รีบทำเสียสิ จะรอให้เป็นโรคกระเพาะก่อนหรือเปล่า ขอบคุณนะคะคุณปราณ เห็นทีคงต้องรับเธอมาเป็นน้องสาวจริงๆ ไม่สิ ต้องพี่สะใภ้เสียมากกว่า เสียงหัวเราะดังขึ้นจากระเบียงด้านนอก ทำให้เนตรอัปสรถึงกับแปลกใจ ไม่ได้สงสัยว่ากำลังหัวเราะอะไรกัน แต่กำลังสงสัยตั้งหากว่าทำไมถึงมีเสียงผู้หญิงเข้ามาด้วย ใครมาน่ะ ไม่ใช่เธอคนเดียวที่คิดแบบนี้ ปราณเองก็ด้วย เขาเดินออกมาจากครัว พร้อมกับถือจานสปาเกตตี้ทั้งสองมือ เสียงคุ้นๆ คำตอบกระจ่างทันใด เมื่อเห็นเจ้าของร่างระหงไพลินป้องปากหัวเราะ นั่งอยู่ข้างๆปราดที่ดูมีความสุขเต็มที่ เห็นแล้วก็หมั่นไส้เหลือเกิน เมื่อครู่ยังคงกอดเธอขอร้องให้หายโกรธอยู่โยกๆ ยอมรับว่าตอนนี้ไม่ชอบขี้หน้าเพื่อนสนิทของปราดเท่าไหร่นัก ไม่รู้สิ แค่คิดว่าภายใต้รอยยิ้มพวกนั้น มีความร้ายกาจซ่อนอยู่ เนตรมานั่งนี่สินั่งข้างๆพี่เร็ว นั่งกันอยู่สามคนแต่คนที่เห็นเธอก่อนกลับเป็นปัน เพราะสามีทางพฤตินัยนั้นกำลังกระซิบกระซาบกับเพื่อนของเขาอยู่ยังไงล่ะ ทางที่คนรักของไพลินก็กำลังยืนอยู่ข้างๆเธอในตอนนี้ แล้วการที่ปราณเอ่ยคำเมื่อครู่ออกมานั้น มันทำให้เธอรู้ว่าไพลินมาที่นี่โดยที่ไม่ได้บอกเขาเหมือนกันแล้วทำไมถึงมาถูกถ้าไม่ใช่โทรหาใครอีกคน ขอโทษค่ะไม่คิดว่าจะมีแขกเนตก็เลยไม่ได้ทำเผื่อ ไม่เป็นไรค่ะ ลินเองก็มาที่นี่ไม่ได้บอกใครล่วงหน้าเหมือนกันมันแปลกนะว่าหรือเปล่าล่ะในฐานะคนรักของป่าแล้วทำไมหล่อนถึงไม่ย้ายก้นงอนๆไปนั่งข้างๆแฟนตัวเองล่ะ เนตรอัปสรอยากจะกรีดร้องออกมาจริงๆเพิ่งรู้ถึงความอึดอัดแต่แสดงออกมาไม่ได้มันทรมานจริงๆนี่หรือเปล่านะความรู้สึกที่ปราดต้องแบกรับอยู่บ่อยๆ เธอเอาของฉันไปกินสิไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ ปราดเลื่อนจานของตัวเองไปให้ไพลิน ขับมาตั้งไกลยังไม่ได้กินข้าวไม่ใช่เหรอ ขอบคุณนะปราดนี่หิวมากเลยล่ะ แต่ถ้าจะให้เนตทำก็เกรงใจนะ เสแสร้ง คนที่กำลังคับอกคับใจแทบอยากจะเบะปากออกมาให้รู้แล้วรู้รอด ทำไมมาไม่เห็นจะโทรบอก ปราณที่นั่งเงียบมานานถามขึ้นเธอเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่โทรบอกปราณแต่เลือกที่จะโทรบอกปราด ถ้ามองตามปกติแล้วก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะผู้หญิงคนนี้กับสามีทางพฤตินัยนั้นเป็นเพื่อนสนิทกัน แต่นี่เธอมองด้วยอคติยังไงล่ะ ไม่ชอบผู้หญิงคนนี้เลยจริงๆอะไรมันก็ดูขัดหูขัดตาไปหมด รู้สึกแปลกๆตั้งแต่ตอนงานเลี้ยงแล้ว มีอย่างที่ไหนกันบอกแฟนตัวเองว่ายังไม่อยากกลับ แต่สุดท้ายเดินไปบอกให้ปราดพาไปส่งที่บ้านแถวบ้านเธอน่ะเรียกว่ากำลังอ่อยแถมยังแรดเงียบ พอดีว่าลินต้องรีบจัดชุดให้ลูกค้าคนสำคัญนะปราณ แฟนเขามาร้องขอให้ลินช่วยจะเอาไปทำเป็นของขวัญวันเกิดน่ะงานค่อนข้างด่วนอีกทั้งลูกค้าที่ว่านั้นตัวก็พอดีกับปราดนี่ก็เลยเอามาให้ปราดใส่ดูก่อนน่ะ ความจริงแล้วคุณปราดกับคุณปราณก็ตัวเท่าๆกันเลยนะคะ เนตรอัปสรพร่องขึ้นมาด้วยน้ำเสียงติดห้วนๆ ปั่นที่ได้ยินเข้าถึงกับสำลักน้ำที่กำลังดื่ม คนพูดนั้นเพิ่งจะรู้ตัว ว่าตัวเองพลาดไปแล้วรีบประมวลหาคำตอบที่ดี เธอรู้ขนาดตัวฉันเหรอแอบมองฉันอาบน้ำหรือยังไง ปราดถามขึ้นยิ้มยิ้มเหมือนแกล้งเย้าแย่แต่ข้างในนั้นกำลังลิงโลดเหลือเกิน อยากจะหัวเราะออกมาดังๆกับท่าทางของเมียตัวเองเมื่อครู่ เนตรอัปสรเม้มปากเข้าหากันแน่นหันมองซ้ายมองขวาด้วยความอาย ทุกสายตาจับจ้องมาที่เธอเพียงคนเดียวโดยเฉพาะปันที่หรี่ตามองอย่างจับผิด ก็เนตรซักเสื้อผ้าให้พวกคุณบ่อยไงคะรีดเสื้อให้ด้วยบางครั้งยังจำผิดจำถูกไม่รู้ว่าของใครเป็นของใคร ถ้าเป็นของพี่ปันเนตรจำได้ค่ะ อันนี้เธอไม่ได้โกหกจริงๆนะพี่บอกแล้วไงว่าไม่ให้ทำยังแอบทำอยู่เหรอเนตรมันไม่ใช่หน้าที่ของเนตรเลยนะ ปันตำหนิ เราเป็นน้องสาวของพี่หน้าที่นั้นก็ให้พวกเด็กๆในบ้านเขาทำไป ลำพังแค่เรื่องอาหารก็พอแล้ว เนตรขัดใจเวลาเห็นเสื้อผ้ายับยับ คนโตเล็กตอบเสียงแผ่วเบา ถ้าชอบรีดขนาดนั้นให้เนตรไปทำงานกับลินไหมคะ ดีกว่าอุดอู้อยู่แต่ในบ้าน ไพลินเสนอขึ้นมา แต่น้ำเสียงนั้นฟังดูชอบใจแปลกๆพี่เพิ่งจะบอกว่าเนตรเป็นน้องสาวของพี่ แล้วลินจะให้เนตรไปทำงานแบบนั้นได้ยังไงกัน คราวนี้ไพลินหน้าเจือนเมื่อโดนปันปรามเสียงดุ กินข้าวกันเถอะ เออพอดีว่าเนตรไม่ค่อยหิวนะคะ จานนี้ก็ยกให้คุณปราดนะคะ เธอกลัวว่าจะเผลอชักสีหน้าบางอย่างออกมาเดี๋ยวปันจะสงสัยเข้า จริงๆแล้วเธอไม่ใช่คนที่เก็บอาการเก่งนักหรอกนะแค่อยากจะแกล้งปาดก็เท่านั้น หึงแทบตายแต่ก็ต้องทำเงียบไม่อย่างนั้นเขาจะยิ่งได้ใจ แล้วเราจะไปไหนล่ะ เนตรว่าจะขอไปเดินเล่นนะคะ เธอขออนุญาตพี่ชายคนโตโดยไม่มองหน้าใคร ไม่รู้สิอยู่ๆก็น้อยใจปราดยังไงก็ไม่รู้หรือความจริงแล้วเป็นเธอเองที่คิดมากไป อย่าไปไกลนักล่ะ ปราดได้แต่มองตามร่างเล็กๆที่เดินออกจากบ้านไปแล้ว ไม่รู้ว่าจะไปเดินเล่นที่ไหนกันรู้จักแถวนี้ดีแล้วหรือยังไงถึงได้กล้าไปคนเดียวน่ะ ผมว่าจะให้เนตรไปช่วยทำงานที่บริษัทหน่อย พี่ว่ายังไง เรื่องนี้จะพูดนานแล้วแต่ดันมีเรื่องที่บริษัทขึ้นมาเสียก่อน เลขาของผมเธอจะลาไปคลอดลูกเดือนหน้าที่จะถึงนี้แล้วเลยอยากให้เนตรเข้ามาช่วยนะ อย่างน้อยก็พอจะรู้เรื่องพวกงานเอกสารเพราะคอยจัดการให้ผมอยู่บ่อยๆฉันก็ช่วยได้คงไม่ยุ่งเท่าไหร่หรอกมั้ง ปราณเอ่ยขึ้นทำให้คนเป็นพี่ตวัดตามองเขม็ง มันกำลังปวดประสาทพอรู้ถึงเหตุผลที่แท้จริง ฉันว่าแกเอาเวลาไปควานหาคนที่เอางานเราไปดีกว่านะ ได้ถึงไหนแล้วล่ะ รอยยิ้มนั่นมองแล้วชวนให้เส้นกระตุก ปราดสะบัดออกมาอย่างแผ่วเบา ปราดรู้เรื่องนั้น หาอยู่นะตอบส่งๆไป ส่วนอีกฝ่ายก็ทำเพียงไหวไหลพอเห็นแล้วมันก็น่าแช่งให้เลิกกับเนตรอัปสรไวๆ เอาอย่างนั้นก็ได้ลาเดือนหน้าใช่หรือเปล่า ให้เนตรเริ่มงานตอนนั้นก็ได้ ปันตอบตกลงอย่างง่ายดายทำให้ปราดแปลกใจเล็กน้อย อย่าลืมไปติดต่อเรื่องที่ดินติดทะเลของลุงพจน์ด้วยล่ะทำยังไงก็ได้ให้แกยอมขายที่ผืนนั้นก่อนจะโดนเจ้าอื่นง่าไป พาเนตรไปด้วยน้องเป็นผู้หญิงน่าจะโน้มน้าวใจได้ดีกว่า ส่วนคนที่กำลังถูกพูดถึงกำลังเดินทอดน่องไปเรื่อย ภายในหัวได้แต่คิดนู่นคิดนี่เต็มไปหมด ดูเหมือนว่าไพลินจะเข้ากับคนในครอบครัวนี้ได้เป็นอย่างดีเหลือเกิน เท่าที่รู้มาหล่อนเข้าออกบ้านเป็นประจำเพราะรู้จักกันมานานแล้ว เธอกลัวไพลินเคยแย่งปราณไปแล้วถ้าครั้งนี้เขาจะกลับมาแย่งปราณล่ะเธอควรจะไว้ใจคนของตัวเองหรือเปล่านะ เขาจะหนักแน่นเหมือนที่เธอเป็นอยู่หรือเปล่าสายตานั้นเธอมองมันออกเพราะว่าไพลินเคยมองปราณแบบนั้นเหมือนกัน แต่ตอนนี้สายตาที่ว่ามันหันมามองปราณแทน เหมือนจะเดินออกมาไกลแล้วดวงตากลมโตมองรอบๆก่อนจะถอนหายใจเฮือกใหญ่ ที่นี่อากาศดีเงียบเชียบและก็ร่มรื่นอย่างว่าแหละที่นี่อยู่บนเขาอากาศก็ต้องดีเป็นธรรมดา แต่ความจริงแล้วเธออยากไปทะเลเสียมากกว่า การได้นั่งฟังเสียงคลื่นรอดูพระอาทิตย์ตกดินคงจะดีไม่ใช่น้อย หญิงสาวตัดใจเดินหันกลับหลังไป กลัวว่าเดินต่อเดี๋ยวจะหลงเอาเสียก่อน แต่ทว่าคอมือของเธอนั้นกลับถูกใครบางคนกระชากไปอย่างแรงจนน่าตกใจ เดินมั่วซั่วนี่มันจะข้ามเขตไปของคนอื่นแล้วอยากโดนดีหรือไง ปราดตะคอกใส่เขาเดินตามหาเนตรอัปสรตั้งนานกว่าจะหาเธอเจอ นึกว่าตกเขาตายไปแล้ว คุณปราด เรื่องอะไรมาแช่งเนตร ถ้ามาแล้วจะบ่นแบบนี้ทีหลังไม่ต้องมาตรงนี้อยู่ไกลจากตัวบ้านมากๆเธอไม่กลัวว่าจะมีใครมาได้ยิน แล้วเป็นอะไรอยู่ๆมาอารมณ์ใส่ฉัน หรืออารมณ์เสียเพราะแอบนัดใครเอาไว้ ตอนอยู่ในครัวยังรำลึกถึงความหลังกันไม่เสร็จเหรอ เนตรอัปสรสะบัดหน้าหนีเดินนำหน้าไม่พูดจากับคนที่ชอบหาเรื่องกัน ที่เธอไม่พอใจเรื่องไพลินยังเก็บเอาไว้เลือกที่จะเดินออกจากความอึดอัด แต่เขานี่สิมาถึงก็ชวนทะเลาะกันอีกแล้ว เนตรกลับมานี่ก่อน ปราดบอกเสียงอ่อนเร่งฝีเท้าไปดักด้านหน้า เพิ่งรู้ตัวว่าไม่ควรเอาอารมณ์ตัวเองเป็นหลักฉันเดินหาเธอตั้งนานดูสิโดนหญ้าอะไรก็ไม่รู้บาดเต็มขาไปหมด พระอาทิตย์จะตกดินแล้วจะไม่ให้บ่นได้ยังไงกัน มีแผลอย่างที่เขาว่าจริงๆเพราะวันนี้ปราดใส่กางเกงขาสามส่วนแต่เธอใส่กางเกงขายาวก็เลยไม่โดนอย่างเขายังไงล่ะ ฉันคุยกับไอ้ปานแล้วนะ เรื่องที่จะให้เธอไปทำงานที่บริษัท พูดอย่างเดียวสิทำไมต้องมาถึงเนื้อถึงตัวด้วย เนตรอัปสรตีอกเขาด้วยความคับแค้นใจ เมื่อโดนคนเจ้าเล่ห์รวบตัวเข้าไปกอด เมื่อกี้ยังปากดีว่าเนตรอยู่เลยนะไม่ได้หรอกต้องเอาใจเดี๋ยวจะมาเงียบใส่กันอีกแบบนี้ก็อดกินนะสิ ริมฝีปากหนาพูดชิดใกล้ริมฝีปากบาง สุดท้ายอดใจไม่ไหวจูบย้ำๆอยู่หลายทีจนหญิงสาวตีแขนจนเจ็บไปหมดในหัวนี่คิดแค่เรื่องเดียวหรือยังไงเนดับสอนขู่แยกเขี้ยวใส่ร่างสูงแต่เขากลับหัวเราะชอบใจเหมือนมันน่าตลก ปราดมีวิธีง้อแปลกๆแต่ที่แปลกกว่านั้นก็คือเธอโกรธเขาได้ไม่นานนี่สิ ขู่ได้แค่นี้อย่าขู่เลยเดี๋ยวจะโดนเสือตะปบจนร้องไม่ออก คนตัวเล็กเบิกตากว้างเมื่อรับรู้ได้ถึงความแข็งขึงบางอย่าง ทางที่เพิ่งจะจับเธอกินไปเมื่อช่วงสายเนี่ยนะ คุณปราดคงไม่ได้คิดอะไรแผลงๆหรอกใช่ไหมคะ เธอถามแบบไม่ไว้ใจเท่าไหร่นัก สีหน้าของปราดดูเหมือนกำลังวางแผนเรื่องร้ายๆอยู่ยังไงอย่างนั้น เดินต่อไปอีกนิดมีบ้านต้นไม้อยู่ฉันเคยร้องขอให้พ่อทำให้ตอนเด็กๆบ้านต้นไม้ หน้าตาเป็นยังไงเธอเองก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน หมายถึงว่าอยู่บนต้นไม้เลยเหรอคะ ใช่ขอตอบรับคำยิ้มยิ้มอยากเห็นหรือเปล่าล่ะ บนนั้นน่าจะเร้าใจไม่น้อย รักกันกลางอากาศเปลี่ยนรสชาติบ้างเดี๋ยวเธอเกิดเบื่อฉันขึ้นมาแล้วจะตีจาก คราวนี้ไอ้ปราดคงได้อกแตกตายแน่นอน คุณปราด เงียบก่อนจะโทรบอกไอ้ปันว่าจะลงไปซื้อของข้างล่างกับเธอซื้อของบ้าบออะไรล่ะ คนบ้านี่กำลังหาหนทางที่จะจับเธอกินนะสิ ร่างสูงเดินหลบฉากไปคุยโทรศัพท์เธอไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันจะเป็นปันหรือว่าปราณหรือว่าบางทีอาจจะเป็นไพลิน แม้ทางสะดวกยิ่งกว่าอะไร ไอ้ปันมันมีงานด่วนเพิ่งจะออกไปเมื่อกี้นี้เองเห็นว่ารอบนี้ไปนานหลายอาทิตย์ ดูเหมือนไม่ค่อยดีต่อเธอสักเท่าไหร่นะ คนดีไปกันเถอะอยากกอดจะแย่อยู่แล้ว เนตรอัปสรพยักหน้ายิ้มยิ้มเธอว่าเธอมีโอกาสแก้แค้นปราดแล้วล่ะ บ้านต้นไม้ที่เขาว่านั้นสร้างความตื่นเต้นให้แก่หญิงสาวเป็นอย่างมาก มันคงดีไม่น้อยหากตอนเด็กๆเธอมีบ้านแบบนี้เป็นของตัวเองสักหลัง มันคือบ้านที่สร้างอยู่บนต้นไม้จริงๆแต่ต้องปีนบันไดขึ้นไป ค่อนข้างทุลักทุเลพอสมควร รู้สึกเหมือนกำลังเข้าค่ายลูกเสืออย่างไรอย่างนั้น ชอบหรือเปล่านี่เขาไปตายอดตายอยากมาจากไหนกันถึงได้จ้องแต่จะเขมือบกันตลอดเวลา ตอนกลางคืนนอนมองดูดาวข้างบนโคตรจะมีความสุข เคยพาใครขึ้นมาก่อนหรือเปล่าคะ เอนตัวพิงที่อบกอดเธอเอาไว้ บนนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้เพียงสายลมที่พัดผ่านเข้ามา มีแค่ไอปันกับเอปรานตอนเด็กๆนะปราดดึงตัวเธอขึ้นมานั่งบนเก้าอี้บนนี้ไม่ถึงกับสกปรกแต่ก็ไม่ได้สะอาดอะไรมาก มีคนขึ้นมาทำความสะอาดเป็นบางครั้งบางคราว ป้าป้าลุงลุงแก่ก็แก่แล้วปีนขึ้นมาไม่ไหวหรอกคงจ้างพวกเด็กๆเด็กๆคงจะชอบใช่ไหมคะ แล้วเธอล่ะชอบหรือเปล่า ขอชอบทุกครั้งที่มีโอกาสได้อยู่กับเนตรอัปสรเพียงสองคนได้ปลดปล่อยหัวใจและความรู้สึกเต็มที่ไม่ต้องแสดงสีหน้าเหมือนเวลาที่อยู่กับปอน คุณลินเขามาทำอะไรเหรอคะจำเป็นต้องมาถึงที่นี่เลยเหรอ มันแปลกๆตั้งแต่เธอมาที่นี่โดยไม่โทรบอกปราณ ไม่ชอบผู้หญิงคนนั้นเลยสักนิดแม้จะเป็นเพื่อนสนิทของปราดก็เถอะ มีอย่างที่ไหนตอนงานเลี้ยงวิ่งไปขอกลับบ้านกับปราดทางที่อยู่กับแฟนตัวเองจะให้เขาไปส่งก็ได้ หึงหรือยังไงปราดถามยิ้มยิ้มเนตรอัปสรเบะปากเล็กน้อยก่อนจะหันกลับไปประชันหน้ากับชายหนุ่มนางคลอมเขาก่อนจะโถมตัวกอด จะว่าอะไรไหมคะถ้าเนตรจะบอกว่าไม่ชอบเพื่อนของคุณปราดเลยล่ะค่ะ เธอยังผูกใจเจ็บกับไอ้ปราดเรื่องนอกใจไปหาลินสินะ ขอแค่พูดออกมาน้ำเสียงมีแววตาประชดประชันแต่ทว่าคนตัวเล็กส่ายหัวจนผมสยายไปหมดเธอซุกตัวออดอ้อนจนปราดนั้นโกรธไม่ลง จู่ๆมาอ้อนกันแบบนี้ต้องการอะไรกันแน่ มันเกี่ยวอะไรกับคุณปราณล่ะคะ เนตรไม่ชอบที่คุณลินเธอน่ะทำตัวติดกับคุณปราดต่างหากล่ะ แฟนตัวเองก็มีทำไมไม่ยอมโทรหากัน ใบหน้างามแหงนขึ้นมองคนรักของตัวเอง โทรหาคุณปราดทำไมไม่เข้าใจ ลงทุนมาถึงที่นี่เลยนะ คิดมากนะ เยนั่นตัวติดฉันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วถ้าลินจะชอบฉันจริงๆจะไปเป็นแฟนไอ้ปราณทำไม และคุณปราดล่ะ หมายถึงอะไร ชอบเธอหรือเปล่าล่ะ ถามด้วยความที่ไม่สบายใจ เมื่อก่อนช่วงที่เธอคบกับปราณอยู่น่ะไพลินมักจะมาที่บ้านอยู่บ่อยๆมากับปราดนี่แหละเวลาพวกเขาเดินเคียงคู่กันก็อดยอมรับไม่ได้ว่าเหมาะสมกันดีเหมือนกัน เธอก็ชอบหาเรื่องไม่ต่างจากฉันหรอกนะเนตร หึงแต่ปากแข็งสงสัยต้องหาอะไรงัด ปากว่าแต่ตาเหลือบมองต่ำทำให้อีกฝ่ายรู้ว่าสิ่งที่ใช้งัดมันหมายถึงอะไร เนตรอัปสรแลบลิ้นเลียริมฝีปากตัวเองเมื่อมันแห้งเผือด บางอย่างที่แข็งขืนกำลังตื่นตัวขึ้นมาจนเธอสัมผัสได้ หญิงสาวกรีดยิ้มมีเสน่ห์เหลือร้ายจนปราดนั้นมองไม่วางตา ขอแก้แค้นได้หรือเปล่าคะ ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆในลำคอเยี่ยประสาทจะแก้แค้นเขาอยู่แล้วยังมีหน้ามาขออนุญาตกัน หัวเราะทำไมคะ อยากโดนทำโทษโทษของฉันน่ะร้ายแรงมากหรือเปล่า จะปวดหลังไหมคะเธอมองไปรอบๆบนนี้ไม่มีฟูกผ้าปูพอให้บรรเทา มีเพียงโต๊ะและเก้าอี้หนึ่งตัวก็เท่านั้น เขาคงไม่ได้ใช้เอาไว้หลับนอนแค่ขึ้นมานั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจกระมัง ครั้งนี้ไอ้ปันน่าจะไปหลายวัน แล้ว เนตรอัปสรกรอกตาไปมา นี่ปราดคงคิดวางแผนล่วงหน้าเอาไว้เต็มหัวเลยสินะ ก็เราสองคนจะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันยังไงล่ะ ปากว่าแต่มือกำลังงุนง่านกับการปลดกระดุมเสื้อด้านหน้า ไม่ได้ค่ะหญิงสาวปัดมือของชายหนุ่มออกไปเมื่อเขาเตรียมจะจัดการเธอเมื่อครู่ยังบอกอยู่โยกๆว่าจะโดนลงโทษไงความจำสั้นจัง เธอช้า ไหนคุณปราณบอกว่ามีเวลาเยอะไงคะไม่ต้องรีบ นมตัวพูดแก้ปลายจมูกถูไถกับแก้มสากไปมา อย่าใจร้อนสิคะ ฉันเคยเตือนเธอหรือเปล่าว่าอย่าเล่นกับไฟ ปราดได้แต่กัดฟันด้วยความเจ็บใจเมื่อเยตัวดีหัวเราะคิกคักหลังจากที่ถอดเสื้อตัวนอกแล้วใช้มันมัดข้อมือของเขาเอาไว้รวมกันไขว้หลังไว้สองข้าง เล่นแบบนี้เลยเหรอเนตร ปิดตาด้วยดีหรือเปล่านะ บางครั้งการหาอะไรแปลกใหม่เข้ามาในบทรักมันสร้างความตื่นตาและตื่นเต้นได้เป็นอย่างดี เธอสัมผัสได้ว่าเขาชอบและยินยอมให้ความร่วมมือ ไม่ดีฉันอยากจะมองหน้าเธอ เขาบอกเสียงพร่าโกหกตอนนี้ไม่เห็นจะมองหน้า ก็มันจะทิ่มตาฉันอยู่แล้วเดี๋ยวก็งับเสียเลย ปราดกัดฟันแน่นอดทนรอให้แม่ตัวดีปนเปื้อจนแทบจะทนไม่ไหวอยู่แล้ว แน่ดับสอนใจเย็นทำตามความปรารถนาของปราดอย่างที่พูดเอาไว้ในตอนแรก ท่าทางเชื่องช้าของหญิงสาวนั้นทำให้เขาคลั่งจนอยากจะกระตุกปมที่รัดข้อมือเอาไว้ เสื้อเชิ้ตถูกปลดกระดุมออกทีละเม็ดด้วยรอยยิ้มหวานเยิ้มจากเธอ ทุกการกระทำอยู่ในสายตาของคนเฝ้ารอตลอด ขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับ คนเถื่อนบงการรักตอนที่ห้านะคะเป็นยังไงบ้างคะทุกคนชอบกันหรือเปล่าที่ต้องตัดจบแบบนี้เนี่ยเพราะว่าฉากต่อไปมันคือฉาก เอ็น ซี นั่นเองค่ะเราไม่สามารถอ่านลงช่องได้นะคะก็ไปจินตนาการบทความกันเอาเองนะคะทุกคน เอ่อเรื่องนี้เนี่ยก็ตามที่บอกไปใช่ไหมคะว่าอาจจะไม่ได้ดราม่าขนาดนั้นแต่ก็อาจจะมีเอ่อมือที่สามบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะทุกคนยังไงก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะดำเนินไปยังไงต่อไปส่วนตอนนี้เนี่ยถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไปยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะแล้วก็ขอฝากอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือเร้นรักอสูรร้ายนะคะทุกคนเป็นนิยายที่ไม่ได้ยาวสักเท่าไหร่นะคะเรา ก็จะอ่านควบคู่กับเรื่องนี้เลยนะคะที่จริงๆเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากอ่านสองเรื่องไปพร้อมๆกันนะคะทุกคนแต่พอดีว่าต้องเอามาดึงยอดนิดหน่อยอะค่ะก็กลัวว่านิยายจะหมดคลังไปเสียก่อนนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ฝากทุกคนนะคะคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนอ่านแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามด้วยนะคะยังไงก็เจอกันตอนหน้านะคะทุกคนขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟังมาโดยตลอดเลยนะคะ